เดี๋ยวพาทุกคนมาดูวิธีการตัดเสื้อลงแพทเทิร์นกระดาษนะครับสำหรับเสื้อผู้หญิง ตัวนี้เป็นเสื้อคอกลมนะครับที่ให้ดูไปรอบที่แล้ว ก็อันนี้จะเริ่มจากการตัดแผ่นแผ่นหลังก่อน อันนี้เป็นสไตล์ของผมนะครับ เป็นเทคนิคของช่างผู้ชาย ก็จะสร้างเป็นแพทเทิร์นขึ้นมา แล้วก็ค่อยมาวางบนกระดาษ จะเก็บรายละเอียดในกระดาษทั้งหมดเลยนะครับ แล้วค่อยมาวางเอากระดาษแพทเทิร์นมาวางลงผ้า นี่ตามที่ทุกคนเห็น ก็จะจับหลายรอบหน่อยนึง อันตรงนี้จะต้องใช้เข็มหมุดช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าจะต้องกัดผ้าให้เขาให้อยู่ติดกัน ก็จะมีทั้งเข็มหมุดแล้วก็เหล็กทุบนะครับ หรือหาอะไรก็ได้ที่เป็นหนักๆมาทับไว้ พอเราได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นนี้เลย สำหรับช่างผู้ชายเวลาที่เราทำงานกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เผื่อนะครับ จะไม่ค่อยได้ใช้พวกกระดาษคาร์บอนอะไรพวกนี้ ก็จะใช้เป็นชอล์กเป็นซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดงาน ไม่ว่าจะตัดลงกระดาษแพทเทิร์นก่อนแล้วค่อยมาตัดผ้าเนี่ย เราก็จะนิยมในการใช้ชอล์กมากกว่ากระดาษคาร์บอนสำหรับช่างผู้ชายนะครับ เราจะชินกับการใช้ชอล์กมากกว่า นี่ก็จะต้องทำการความอ่อนช้อยนิดนึง หักมุมไปมุมมาเพื่อให้ผ้าเกิดการยืดหยุ่นนะฮะ เพราะว่าวางเรียบเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้แพทเทิร์นนี้ถูกเก็บรายละเอียดมาจากการสร้างแพทเทิร์นแล้วเป็นแพทเทิร์นผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นแพทเทิร์นผู้หญิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาลงผ้าเนี่ยก็จะใช้เทคนิคผู้ชาย เทคนิคของช่างผู้ชาย อย่างผมก็จะใช้ชอล์กเป็นสัดส่วนใหญ่นี่ก็ง่ายๆครับ ตอนสร้างแพทเทิร์นน่ะสร้างง่ายนะครับ เพราะเป็นเสื้อแค่สี่ชิ้น ก็สร้างเป็น อ่า เป็นแพทเบื้องต้นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราก็โยกเส้นตกแต่ง แยกเกรดตามที่เราต้องการ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสี่ชิ้นแต่ว่าแขนเป็นแขนเสื้อสูทนะครับ ผมตัดเป็นแขนสูท ตัดเป็นแขนสูทธรรมดา ไม่ได้ตัดแบบแพทเทิร์นผู้หญิงเลยนะครับ เป็นเสื้อแขนสูทอยู่ เพราะว่ารูปแบบของที่ลูกค้าต้องการก็จะเป็นเสื้อแนวสไตล์ผู้หญิงลำลองนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นแขนเสื้อสูท เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยใช้เป็นแขนสูทปกตินะครับ ไม่ได้ตัดเป็นแขนเหมือนแขนผู้หญิง ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็ชอล์กเส้นตามที่เราสร้างกระดาษแพทเทิร์นขึ้นมา มาร์กตำแหน่งไว้ด้วยชอล์กอะไรต่างๆ นี่ตามที่ทุกคนเห็น การทำงานนะครับทุกคนก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึง ระหว่างช่างผู้หญิงกับช่างผู้ชาย อย่างพวกเราเนี่ยก็ จะชินในความเป็นผู้ชายเนาะ ก็จะมีไม้บรรทัด มีชอล์ก มีอะไรประมาณนี้ คือถ้าไม่มีชอล์กกับไม้บรรทัดนี่คือ คือทำงานกันไปไม่เป็นเลย นะ จากประสบการณ์ที่ทำมาก็ เราจะทำกันมาอย่างนี้นะทุกคน ช่างผู้ชายก็จะมีความทื่อๆนิดนึง จะไม่ค่อยอ่อนช้อยเหมือนของผู้หญิง ก็จะประมาณนั้น นี่ลักษณะการตัดก็จะประมาณนี้ครับทุกคน การทำงานก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะผ่านงานอะไรมา แต่ตัวของผมเองเนี่ยก็ มากล้าคิดกล้าทำอะไรเยอะแยะมากมายตอนที่ผมเปิดร้านเอง ก็คือกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าที่จะ เอ่อออกแบบใหม่ กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆนะฮะ ลอง ลองออกนอกกรอบดู ออกจาก safe zone นะครับ ออกจาก safe zone ออกจาก comfort zone ลองดู สุดท้ายก็ได้ประสบการณ์อีกเยอะแยะมากมาย มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เทคนิคอีกเยอะมากเลยครับ จากการที่ลอง ลองผิดลองถูก ด้วยตัวเอง อันนี้ก็จะตัดคร่าวๆมาก่อนนะครับ ตัดมีการเผื่อผ้าไปนิดนึง เพราะว่าเราจะทำการ นี่ครับ เราจะทำการอู้ผ้าไปทีละข้าง เพราะว่าเสื้อตัวนี้ไม่ใช่เสื้อแยกเกล็ดนะฮะ แต่ว่าตอนที่ผมสร้างแพทเทิร์นนะผมสร้างแยกเกล็ดแล้วมาปลิดเกล็ด เพื่อให้เวลาที่ ทำออกมาแล้วเนี่ย เสื้อมันไม่แบนเรียบจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่า วาดเป็นแพทเทิร์นลงผ้าเลย แล้วมันก็จะเกิดความแบนเรียบนะครับ ความแบนเรียบของแพทเทิร์น ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ หุ่นของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ จริงๆทุกอย่างมันก็ไม่ได้เรียบแบนขนาดนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงก็จะมีหน้าอกบ้าง มีสะโพก มีเอวนะฮะ รูปร่างของผู้หญิงเนี่ย ผ้าผมก็เลยจะพยายามที่จะไม่ให้มันเรียบจนเกินไป ก็จะค่อยๆด้นผ้าทีละข้าง นะครับ ถ้าเป็นภาษาช่างเราเรียกว่าอู้ผ้าเนาะ เราเรียกว่าอู้ผ้า อันนี้ก็จะวางชอล์กขีดเส้นชอล์กตามความยาวเสื้อนะครับ เอาไว้ให้ช่างเวลาที่ช่างเขาทำเขาจะได้รู้นะครับว่าเส้นความยาวอยู่ตรงไหน อ่า แล้วก็เดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะวาดบิลเขียนบิลเขียนอะไรไปให้ช่าง แล้วก็จะเขียนตัวเลขความยาวอะไรกำกับไปอีกครั้งหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกำกับแพทเทิร์น นี่ก็จะประมาณนี้วิธีทำ ผมก็จะทำแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย นี่ ก็จะตัดตามสไตล์ของผม นี่นะครับ อ่ะ เล็ง เล็งแล้วเราวาง อ่ะ เล็ง เล็งแล้วก็เอาวางนะฮะ สรุปจะตัดหรือไม่ตัด สิตัดถึงบ่ตัดดูนี่ เพราะงี้อันนี้ไหม สิตัดบ่ อ่ะ เล็งแล้วเราก็วาง อ่ะ สรุปเจ้าสิตัดถึงบ่ตัดนะ เออ ตัดจักเทื่อนะ ข่อยก็งงน้ำเจ้าแล้วล่ะ เอา ตัดบัดตัดที่นี่ อ่ะ ก็ตัด ตัดตามแพทเทิร์นกระดาษเลยนะครับ อ่ะ ไหนก็แว็กนิดนึงตรงที่มีเกล็ดหน้าอกนะครับ เกล็ดใต้อกก็แว็กนิดนึง อันนี้ก็ตัดไป นี่ เสร็จแล้วก็วาดเส้นชอล์กไปตามโครงสร้างแพทเทิร์น ปื๊ด นี่ วาดลักษณะ วาดดู ดูเหมือนง่ายครับทุกคน แต่จริงๆแล้วก็ง่ายแหละ ไม่ได้ยากนะครับ ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วว่าง่าย นี่ คือถ้าเราทำทุกวันนะ อะไรก็ตามที่เราทำทุกวันนะฮะ มันจะง่าย อะไรก็ตามที่เราทำทุกวัน มันจะทำให้เราชินกับสิ่งนั้น มีความเชี่ยวชาญกับเรื่องนั้น มีความรู้แจ้งเห็นจริงกับเรื่องต่างๆที่เราทำ จริงๆไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร หรือเราจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราเจาะจงมุ่งมั่นอยู่กับเขาจริงๆ อยู่กับสิ่งนั้นแบบให้ได้ให้นานพอ ทุกอย่างนะครับ มัน มันมาจะมาจากความมุ่งมั่นก่อน อันดับแรกจะมาจากใจ มาจากใจ มาจากเป้าหมาย มาจากความมุ่งมั่นนะครับ สุดท้ายเรา เราจะโฟกัสกับมัน แล้วพอเราโฟกัสมากพอเนี่ยฮะ มันจะเกิดเป็นปฏิกิริยาชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสมาธิ พอมันเกิดสมาธิเนี่ย มันจะทำให้เรามองเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้ใช้ได้กับทุกอย่างเลย อ่า อันนี้กระดุม หกเมตรนะครับ กระดุมหมด หกเมตรเนี่ย เราก็จะวัดความกว้างบนถึงยาว ข้างล่างยาวแค่ไหน แล้วก็จะหารด้วยหก เอ้ย กระดุมหกเมตร เราจะหารด้วยห้า นะครับ กระดุมหกเมตร เราจะหารด้วยห้า กระดุมห้าเมตร เราจะหารด้วยสี่ นี่ คือลบ ลบออกหนึ่ง แล้วก็มาหาร คือเทคนิคการหาร เราก็จะได้ตัวเลขตามที่เราต้องการ อันนี้บอกเทคนิคความลับเลยนะเนี่ย ก็อันนี้ก็จะหากระเป๋า กระเป๋าก็จะวางอยู่ตรงที่เอวพอดี นะครับ นี่กระเป๋าจะวางอยู่ตรงที่เอวพอดี เพราะ ในแบบเขาจะมีกระเป๋าด้วย นี่ก็จะวัดความกว้างกระเป๋าที่เราต้องการ อันนี้น่าจะประมาณสองนิ้วหนึ่งสี่มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนั้น นะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อย